สวัสดีค่ะเจียลาบองโปนทุกๆคนเนี่ยมื้อนี้ส่วนพี่น้องกลับบ้านอีกแล้วเริ่มมีธุระด่วนเนาะมีธุระแล้วก็รัตจังต้องกลับบ้านเนาะมามาเดินทางไปน้ำกันเด้อสบายดีสะปอง อู้น้องอ๋อมพุ่นปิดประตูแห้งแกไปเดี๋ยวเรากำลังเดินทางกันไปไปเดินทางกันก่อนเนาะเดี๋ยวไปหอดหมองใดเดี๋ยวสิ อ่าอัดคลิปให้เบิ่งเนาะมื้อนี้น่าสิได้ถ่ายคลิปอ่าส่วนพี่น้องเดินทางนำกันเนาะ ฮอดปากช่องแล้วพี่น้อง จอดพักรถก่อนจักหน่อยเนาะ เวลามายามใดก็สิ พักแถวๆนี้ละขี่รถมาประมาณออกมาจากประมาณบ้านประมาณตีหนึ่งตีหนึ่งกว่าเนาะ ตีหนึ่งเกือบครึ่งเนาะแล้วก็มาฮอดนี่ตอนนี้เวลา ตีสี่แล้ว ตีสี่แล้วพี่น้องเอ้ย ตีสี่แล้วบ่ทันฮอดไสเนาะ สาวปองก็บ่นอนเนาะมื้อนี้เนาะมีกาแฟพากันกินกาแฟบ่ทันนอนเนาะได้แบนไป อ่าเปปทีนไปขวดหนึ่ง แล้วก็กาแฟเนาะ กาแฟมาขวดหนึ่ง ท่านได้เบิดดอก อันนี้บรรยากาศของนอกเด้อพี่น้อง บรรยากาศอยู่ปั๊ม พากันแวะ จอดปั๊มพุ่นละปั๊มยังก็ครัว ใหญ่ ครัวผู้ใหญ่เกษมเนาะอาหารเครื่องดื่มเนาะแต่ว่า รัตจังก็สิแวะเขา แต่ห้องน้ำเนาะ เดินทางเนาะ เมื่อยก็อดเอาเนาะ เพราะว่าถ้ารอเมื่อมืออื่นเนาะก็สิเสียเวลาไปมือนึงเนาะก็เลยต้องเลิกงานแล้วก็ เดินทางมือนี้เนาะไปไปธุระเนาะไปหาแม่ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ ไปหาแม่ใหญ่อยู่ศรีสะเกษไป หาพ่อใหญ่ทับบีหาพ่อเนาะไปไปธุระเนาะมีหลวงด่วนมากอะ ฝ่าเมื่อเนาะ คุณนะบรรยากาศข้างหลัง สิประมาณนี้แล้วเนาะปั๊มเนาะ เพื่อนร่วมทางก็ จอดพักผ่อนกันหลายอยู่เนาะ สะปองเข้าห้องน้ำพี่น้อง <laughs> กลัวผู้ใหญ่เกษมนั่นแหละที่รัตจังบอกเมื่อกี้เนาะ บรรยากาศ อยู่ปั๊ม เชลเนาะก็สิมีเพื่อนร่วมทางเนาะมา พักผ่อนน้ำกันเนาะ บรรยากาศก็สิ เงียบแน่แล้วเนาะสาวปองนะจักหน่อยกะ ข่าวสารน่ะบ่สาวปองเป็นจังได นั่งรถเมื่อซ้ำคนขับบ่ <laughs> สาวปองสิง่วงๆเลยจักหน่อยเนาะสาวปองก็สินอนเนาะรัตจังก็ว่า สินอนน้อยนึงเนาะ เพื่อนร่วมทางกำลัง ทยอยออกไปเนาะรัตจังบ่ได้ยังเมื่อเลยรอบนี้ เมื่อแบบไปธุระเนาะ อ๋อจากน้องก็แจ้งแล้วเดี๋ยวนี้ บรรยากาศอากาศดีดีเนาะ บ่ได้ยังเมื่อเลยมื้อนี้ <laughs> เมื่อแบบกระทันหันเนาะ เมื่อแบบกระทันหันเนาะบ่ได้ยังเมื่อ บรรยากาศก็สิประมาณนี้เนาะรถข้างนอกนะ ปาม ในรถจังสิ เข้าไปนอน ก่อนแป๊บหนึ่งเนาะ เอ้ยนอนพัก ง่วงนอนเลยแต่ว่าก็ยังไปได้อยู่เดี๋ยว บ่แน่ใจว่าสิไปฮอดบ้านจักโมงเนาะ คลิปนี้ก็ ฝากไว้เป็นคลิปสั้นๆเนาะเดี๋ยวจักหน่อยรัตจังสิขออนุญาตไป นอนเนาะสปองเนาะ
เดี๋ยวไปฮอดบ้านอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
แม่นบ่
กลับบ้านบ่ได้พี่น้อง แวะไปเติมกำลังใจอยู่ศรีสะเกษ
อืม สปองก็ยังเมื่อบ้านละโมงบ่ได้เนาะ ก็ต้องไปเติมกำลังใจอยู่ศรีสะเกษเนาะไปรับไออุ่นเนาะแล้วก็ อ่าพักผ่อนมือสองมือก็ยังดีเนาะไปบ้านนอกก็ได้รับอากาศ บริสุทธิ์เนาะได้รับอากาศบริสุทธิ์เนาะแล้วก็ไปให้พ่อแม่ผูกแขน เอิ้นขวัญให้เนาะ เป็นเป็นขวัญกำลังใจเนาะแทนการเมื่อบ้านนาโมงเนาะด้วยภาระหน้าที่แล้วก็ด้วย โรคที่กำลังระบาดเนาะประเทศที่บ่ทันได้เปิดเนาะสาวปองก็เลยต้อง เมื่อศรีสะเกษเนาะไปหาอีเมเนาะไปหาแม่ใหญ่เงาพ่อใหญ่บุญเนาะคลิปนี้รัตจังกะฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วรัตจังสิขออนุญาต นอนก่อนเนาะจักครึ่งชั่วโมงเนาะเดี๋ยวจักหน่อยรัตจังสิ ขับรถต่อเนาะคลิปนี้ค่ะบ๊ายบายเนาะส่งข่าวพี่น้อง อยู่ปากช่องเด้ออีกสามชั่วโมงฮอดบ้านเนาะ บ๊ายบายบ๊ายบายสาวปอง ไปละ อืม